สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูหินโป่งนะครับ ก้อนใหม่ล่าสุดนะครับ ที่คัดนะครับ คัดจากกองหินโป่งหรือว่าหินธรรมชาติสายเหนือนะครับ เอามาให้ชมกันอีกหนึ่งก้อนนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ก้อนนี้นะครับ คือหินโป่งนะครับ ลายจุดนะครับ ลายจุดหรือว่าแถวแถวเมืองเหนือเขาเรียกว่าลายโตเตนะครับ ลายนกคุ้มอะไรก็ว่าไปนะครับ ลักษณะของหินตัวนี้เดี๋ยวผมซูมมาดูชัดๆนะครับเดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ลักษณะจะเป็นหินโป่งแข็งกลางนะครับ นี่ครับแข็งกลางประมาณอ่าพันห้า นะครับถึงสองพันขึ้นลงมันจะอยู่ประมาณประมาณนี้นะครับ โคลนมีให้รับพอประมาณนะครับ ลักษณะของหินคือตะกี้ผมจุ่มน้ำลงไปนะครับ ก็มีการ ระเหยนะครับ หรือว่า ซับ ซับน้ำดูดน้ำ ก็ถือว่าดูดน้ำเข้าไปในตัวหิน เร็วพอประมาณนะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าแข็งกว่านี้น้ำมันก็จะเกาะอยู่บนเนื้อหินนะครับ ไม่ไม่ยอมไปไหนนะครับ อันนั้นคือเนื้อแข็งสุดๆนะครับ นี่จุ่มปุ๊บดูดเลยนะครับ ดูดเข้าไปในเนื้อเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่แข็งจัดนะครับ ไม่อ่อนนะครับ ออกกลางๆนะครับ จะว่าเป็นเทา เนื้อเทาอมเขียวแต่มีลายเนื้อก็ก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อ่าให้ดูตามเนื้อเลย เดี๋ยวมาดูให้ดูชัดๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นจุดๆๆสวยงาม มีทั้งดำทั้งเหลืองนะครับ ลายสวยมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาให้ดูด้านข้างต่อ ข้างตรงนี้ยังเปียกน้ำอยู่เลย เห็นไหมครับ อ่าตะกี้มันแห้งไปละ นะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือตัวเนี้ยเนื้อ ของมันเนื้อพื้นอ่ะจะเป็นเทาอมเขียวนะครับ แต่ออกไปทางเทาๆนะครับ แล้วก็มีจุดเหลืองๆแทรกนี่เลยนะครับ ตัวนี้เนื้อไม่ไม่พรุนนะครับ ตัวนี้ไม่พรุน เนื้อ โอเคอยู่ ด้านบนก็มีลาย ลายติดมาเดี๋ยวให้ดูด้านหลังอีกทีหนึ่ง อ่าด้านหลัง เห็นไหมครับ สวยนะครับ ตัวนี้เนื้อสวยมากนะครับ สำหรับคนที่ ไม่ชอบหินละเอียดจนเกินไปนะครับ อยากชอบหินกลางๆรับมันๆแนะนำตัวนี้เลยนะครับ รับดีมาก อ่าครับ ปุ๊บซูมให้ชัด นะครับซูมให้ชัดซูมให้ชัด ตัวนี้ก็จะมีติดเปลือกเล็กน้อย นะครับ นี่ไม่ใช่รอยแตกนะครับนี่รอยสับนะครับรอยสับของควาน นี่เลยนะครับมาให้ดู ให้มันครบทุกหน้ากันไปเลยนะครับ แข็งกลางแข็งกลาง รับมันแน่นอน เดี๋ยวมาให้ดูหัวท้ายนะครับ อันนี้หัวท้ายนะครับเห็นไหมครับ หัวท้าย หมุนหน่อยหมุนหน่อยครับหมุนหน่อย นี่เลยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เลยนะครับ รับเนื้อนี้ถือว่าเป็นเนื้อที่สวยมากนะครับ ก็ จะประมาณนะครับ แข็งกลางๆแต่ว่า มีโคลนให้เราเล่นอยู่ครับเล็กน้อยนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สวยอันนี้เป็นสภาพที่แห้งแล้ว เมื่อกี้จะมีเปียกเล็กน้อย ครับ